เอาเลย
นะกันให้เลย
อ่ะหนึ่งสองสามดู
เนี่ย
หมอเอาอิฐงัดลงมา
ใหญ่งาม แต่งงามบ่เนี่ย
เดี๋ยวนี้แม่หญิงกำลังเดินขึ้นไปให้ประจายงัดหินอยู่เพื่อน
แต่งเหมาะเลย
เพราะว่าอันประตูขึ้นไปก่อนละ
ใหญ่งามน้อยมัน โอ้นี่ติด ละมา
ที่กันห้วยกันเพิ่นมาเพิ่น
เอาแล้ว
งามแล้วลุงงามละ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ผม
เขาจะถึงเขาจะได้70แล้วแอ
จะได้70 แล้ว
ร้อยเนี่ยขึ้นหาผู้ใหญ่นี่ร้อยไปมันกันแล้ว
อ่ะ
เนี่ยผมไปบู้อยู่ห้องของแม่มันเลย
<laughs>
ไปบู้แล้วอยู่เลยแม่
ก็สูญพันเลยไปผู้อะ
ไปมอนเฮ้ยสุนพันนั้น
ลุงไปมอนไปผู้นะ
ไปมอนก่อน
ไปบู้ยังมีอยู่ผมค่อยห้าง
ซ่อนมาจอนแล้วปิ้งมันมีแล้ว
เว้นค่อยห้างนี่ไปบู้น่ะ
ไปบู้แล้วปากกั้งไงก็ข้างหน้าฮะ
มีอยู่บ่ลุงบ่
โอ้
กล้าไปได้
แต่สันประมอนนะบ่มี
มันโดนไฟผมหมด
ถ้าไปมอนนี่ต้องไปแอลแม่สันแล้วผู้ใหญ่นั่นแน่นอนใหญ่กอน่ะทอดแห่เลยไม่ใช่มอน
อืม
นี่จะเอามาปล่อยบ้านทุกตัว
พากันพักป้ากำลังเดินขึ้นไปกันบนอยู่เพื่อนเขากำลังถ่ายรูป
เอาคุณนี่อ้อมไปบนพุ่นรอพี่พี่โอนพุ่น
ให้ลุงเป็นคนคะหินกัน
ลูกบนที่นี่แม่สองลูก
ไว้หลัง
เออ